อ่าวิธีการสร้าง บาร์โค้ดและเชื่อมฐานข้อมูลของโปรแกรม Argobar Pro ครับสำหรับ Argox ขั้นตอนแรกครับไปที่ New ครับผม เสร็จแล้วเลือกเป็น Windows Driver โปรแกรมนี้สามารถสร้างได้แค่หนึ่งคอลัมน์ครับ กดโอเค จากนั้น ให้มาที่ข้างๆ Printer ครับ จะรูป Page Setup ครับผม คลิกที่ Page Setup มาที่เมนู Label หน่วยวัดอะให้เลือกเป็นอันฝั่งขวาครับที่เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร วันนี้เป็นหน่วยมิลลินะครับ ไม่ใช่หน่วยมิล ให้เราคูณร้อยครับผม อ่า อ่า ให้เราให้เราคูณสิบครับ จาก สามสิบสอง มิลก็คูณสิบก็เป็น สามร้อยยี่สิบ และทีนี้เราใช้ กว้าง สี่สิบ มิล สูง สามสิบห้า มิล ให้เราตั้งประมาณนี้ อ่า สามสิบ ก็ สี่ร้อย สามสิบห้า ก็ สามร้อยห้าสิบ ครับ แก็บซ้ายขวาก็ อย่างละสองมิลครับ เรามาก็เช็ค กว้าง สี่ร้อย สูง สามร้อยห้าสิบ ก็คือ กว้าง สี่สิบ มิล สูง สามสิบห้า มิลครับ กดโอเคไปนี้ วิธีวาง เทคแค่คลิกเทคหนึ่งครั้ง วางเสร็จ ฝั่งตรง text string ตรงนี้ สามารถตั้งชื่อได้ครับว่าชื่ออะไร แล้วก็ใส่ อันนี้เป็นชื่อหนังสือ โอเค ฝั่งซ้าย เอ้ย ฝั่งขวา ตรงนี้ จะเป็น field code ที่เราจะไปเชื่อมฐานข้อมูล เราก็ตั้งชื่อว่า name name book อ่า แล้วก็โอเค อีกอันหนึ่ง เป็นราคา ก็พิมพ์ไปราคา แล้วก็สุดท้าย เป็น serial Serial No ข้อความตรงนี้เราก็ก๊อปมาก็ได้ครับ แล้วก็วาง อันนี้เป็นราคาแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ ส่วน Serial เราอาจจะเลือกเป็น คิว อาร์ ให้เราคลิกตรงรูปตรงนี้ครับ ข้างใต้บาร์โค้ดแล้วก็มาวางตรงนี้ เลือกบาร์โค้ด type เป็น คิว อาร์ เสร็จแล้ว กดโอเคหนึ่งครั้ง อ่ะกรณีถ้าเราจะใช้บาร์โค้ดเราก็มาคลิกที่บาร์โค้ดคลิกหนึ่งครั้ง แล้วกดโอเค มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ถึงขั้นตอนการเชื่อมฐานข้อมูล เราไปที่เมนู Database กด โอ ดี ซี กด Browse ไปที่ไฟล์ของเราที่ต้องการเชื่อม กด Connect แล้วก็โค้ดหนึ่งครั้ง พอเชื่อมเสร็จแล้ว ให้เราคลิกเข้าไปที่หลังหน้า Label ที่เราจะเชื่อม ดับเบิลคลิกไป เลือก Data Source เป็น โอ ดี บี ซี แล้วก็กำหนด field ให้ตรงกัน อ่า นี้ Book Book ก็เลือกให้เป็น Book อ่า ราคา อันนี้ก็เลือกเป็น โอ ดี บี ซี แล้วก็เลือกเป็น Price Serial เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ตรงนี้ แล้วก็ไปที่เชื่อม แล้วก็เลือกอันสุดท้าย Serial อ่า ถ้ามันเกินแดงให้เราย่อเข้ามาครับ Serial ถ้าเราไม่ต้องการให้แสดงก็ off กดโอเค ให้อยู่ภายในกรอบ ตรงไหนที่มันเอ่ยเลยนอกเส้น เลยนอกฟอร์มเราก็ขยับเข้ามา ประมาณนี้ เสร็จแล้วเวลาพิมพ์ให้เราคลิกไปที่ Printer อ่า หนึ่งครั้ง จากนั้นคลิกเข้าไปที่ข้อมูล เราก็ติ๊กข้อมูลที่เราต้องการพิมพ์ หรือจะติ๊กทั้งหมดเลยก็ได้ อ่า หรือจะติ๊กเฉพาะข้อมูลข้ามก็ได้ว่าเราจะพิมพ์ข้อมูลไหนกดโอเค แล้วก็สั่งปริ้นได้เลยครับ แต่ณที่นี้เรายังไม่มีกระดาษไซส์นี้ครับผม เครื่องยังมองไม่เห็นไซส์นี้ ผมก็จะ cancel ไปก่อนครับ ตรงนี้ถ้าเราจะเซฟไฟล์ก็กด Save As แล้วก็บันทึกฟอร์มไว้ เราจะตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้ครับ ที่เราเข้าใจ อันนี้ผมตั้งเป็นไซส์ขนาดกระดาษที่เราใช้ for art jog นะ ประมาณนี้ครับ ใช่ครับ อันนี้คือพอดีเลยครับ อันนี้ วิธีตั้งค่าก็ประมาณนี้ครับผม